สวัสดีค่ะ หนูดี Motor Field ค่ะ
สวัสดีครับแซม MF ครับ
วันนี้นะคะหนูดีกับพี่แซมนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
มาพบกับเรือเซิร์ฟนะที่ถือว่าเป็นเรือเซิร์ฟที่ที่สุดของวงการเซิร์ฟแล้ว
ใช่ ถูกต้องเป็นผู้นำครับผม
ใช่เป็นผู้นำของ wake surf นั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็อยากจะพาไปชมเลยเพราะว่า Motor Field ของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วด้วยนะคะ
ถูกต้องครับเรามาดูกันครับว่ามันคือรุ่นไหนนะครับ
ค่ะ อะไรไหมคะ และนี่คือที่สุดของเรือเซิร์ฟสร้างคลื่น Mastercraft ค่ะ
ครับผม Mastercraft นะครับคือแบรนด์จากประเทศอเมริกานะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 1968 นะครับและรุ่นที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับคือ Mastercraft XT24 ครับผม
และเรือลำนี้นะคะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 24 ฟุต สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 17 คนค่ะ และที่บอกนะคะว่าเป็นเรือสร้างคลื่นที่ขึ้นชื่อมากๆเลย แปลว่าระบบ system ของเขาเนี่ยจะต้องดีเยี่ยมแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันนะคะว่าความดีเยี่ยมของการสร้างคลื่นที่ดีนั้นต้องเป็นยังไงค่ะ ค่ะในประเทศไทยนะคะ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าในเรื่องของการเล่นเซิร์ฟเล่นคลื่นต่างๆเนี่ยเป็นที่นิยมในไทยบ้านเรา
อืม ครับ ถูกต้อง
และหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะมองหาเรือเซิร์ฟนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะว่ารูปแบบการทำงานต่างๆ หรือว่าท้ายเรือของเซิร์ฟการสร้างคลื่นต่างๆของเขาเนี่ยทำยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ได้พาไปชมกันนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูตรงด้านท้ายเรือกันดีกว่าค่ะพอดีว่าตรงช่วงข้างหลังของเรานะคะ
อืม
โดยปกติเนี่ยจะมีแพลตฟอร์มนะคะที่ยื่นออกมานะคะ
อืม
เพื่อไว้สำหรับเล่นน้ำนะคะ หรือนั่งท้ายเรือเนี่ย
บัง
ใช่ แล้วก็เป็นเอกสิทธิ์นะคะ
ใช่
เฉพาะที่มีแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำแพลตฟอร์มเป็นไม้แท้นะคะ คราวนี้เราก็จะทำให้ได้เห็นเนี่ยตัวเพจต่างๆ ตรงท้ายเรือเนี่ยได้อย่างชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเรื่องของการระบบขับเคลื่อนก่อนละกันนะคะ
โอเค
ระบบขับเคลื่อนของเขานะคะ จะเป็นแบบ shaft drive นะคะ ก็คือจะเป็นการขับเคลื่อนโดยเพลานั่นเอง
ตัวเนี้ยจะไม่มีหางเหมือนที่เราเห็นในเรือปกติมันจะเป็นเพลานะครับต่อตรงออกมาจากเครื่องนะครับแล้วจะมีใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับ
แปลว่าพอใบพัดไปอยู่ด้านในเนี่ยความปลอดภัยในเรื่องของการเล่น
ครับ
เล่นบอร์ดอะไรต่างๆท้ายเรือก็จะไม่โดน
ไม่โดนแน่นอนเพราะมันไกลมากเพราะเวลาเราเล่นเซิร์ฟเนี่ยเราอยู่ค่อนข้างไกลเรือ
อ่า อ่าค่ะ
แล้วเวลาเราตกเรือเนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มอีกมีอุปกรณ์อีกแล้วมีใบพัดอยู่ข้างใน
อ่า
2 เรื่องที่ทำให้มันต้องใช้ ตัว shaft drive คือ 1 ความปลอดภัยนะครับ 2 คือการสร้างคลื่น
อือฮึ
การที่จะสร้างคลื่นได้ดีเนี่ยมันต้องเป็นเรือประเภทนี้เท่านั้น
ค่ะ
เป็นระบบขับเคลื่อนแบบนี้เท่านั้น
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาเลี้ยวนี่คือหางเสือมันนะครับพวงมาลัยที่เราเลี้ยวเนี่ยมันจะทำการบังคับตัวนี้เป็นหางเสือ
อ่าเลี้ยวซ้ายขวา
ถูกต้องครับนี่ก็มันก็จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ซึ่งใบพัดจะอยู่ที่เดิมตลอดเวลา
ค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ต่อไปขึ้นมาด้านบนนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็น patent US patent patent คืออะไร patent คือเอกสิทธิ์นะครับ ออกแบบมาแล้วก็จดลิขสิทธิ์โดย Mastercraft
ค่ะ
Mastercraft เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ได้ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นเรือที่สร้างคลื่นได้สวยที่สุดในตลาด
ค่ะ
สวยของ Mastercraft คืออะไร เรือทุกยี่ห้อสามารถสร้างคลื่นสูงได้ แต่เรือยี่ห้อไหนสามารถทำให้คนเล่นเล่นแล้วสนุกได้
อ่า
เล่นแล้วรู้สึกไม่กดดัน มีพื้นที่เล่นคลื่นเยอะนะครับ
ค่ะ
Mastercraft เนี่ยได้ชื่อว่าสร้างคลื่นได้เป็นตัว J มากที่สุด J หมายความว่าตรงไปแล้วเลี้ยวโค้งทำให้เปิดพื้นที่หน้าพื้นที่ของการเล่นเนี่ยได้กว้าง
อืม
คนเล่นก็จะไม่เครียดแล้วก็จะสนุก เรื่องความสูงความเตี้ยของคลื่นเนี่ยมันอยู่ที่การปรับตัว tab นะครับ ถูกต้องและการใช่
แปลว่าการปรับ pad ต่างๆเนี่ยก็จะสามารถ
ใช่
control ได้จากข้างบนใช่ไหมคะแล้วก็กดซ้ายขวาจะใครถนัดซ้ายถนัดขวาใช่ไหมคะ
ใช่จากหน้าจอ ถูกต้อง ใช่ความใหญ่ ความเล็ก ความยาวนะครับ ทุกอย่างปรับได้ไฟฟ้า แล้วก็มันจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปด้วย ที่ชื่อว่า Surf Star System
อ่า
ซึ่งเป็นของ Mastercraft โดยเฉพาะเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ทำการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ตัวนี้ทำการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ โดยมี actuator ที่เป็น material ของเครื่องบิน เนี่ยตัวโช้คตัวเนี้ย material ของเครื่องบินเลยเป็นเกืรดเดียวกับเครื่องบินนะครับ
อ ม
ที่ Mastercraft ใส่เข้ามา ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ มี actuator บังคับตัว force ด้านหลังนะครับ เพื่อกดลงไปให้คลื่นยาวหรือคลื่นสั้น ตัวเนี้ยควบคุม ทั้งหมดเข้ากับ Surf Star System ของ Mastercraft โดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะโอ้แค่เห็นเฉพาะด้านหลังอย่างเงี้ยรู้เลยว่าเวลาทำคลื่นอะไรออกมาเนี่ยนะคะจะต้องดีแน่ๆเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูดีก็เคยเห็นสื่อต่างประเทศเนี่ยฝรั่งอะไรต่างๆเนี่ยเขาสนใจแล้วก็เลือกที่จะเล่นเรือเซิร์ฟโดยแบรนด์
ใช่ ครับ
Mastercraft ค่ะ
ถูกต้องครับ คือถามว่าเรือ Mastercraft สามารถไปขับเที่ยวได้ไหม ก็ขับเที่ยวได้นะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ย หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านเนี่ย บางทีเราจะไปเล่นเล่นเซิร์ฟเนี่ย เราอาจจะไปอยากไปเล่นในพื้นที่สวย ๆ อย่างเช่นหลังเกาะบนทะเลหรือว่าบนเขื่อนสักที่หนึ่งที่เราต้องขับเรือไป เรือลำเนี่ยถ้าเราไม่เติมน้ำเข้าไปใน ballast tank นะครับ เอา tab ขึ้นหมด มันก็จะเป็นเหมือนเรือปกติ
อ๋อก็เหมือนเรือทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็วิ่งไปสถานที่ที่เราอยากไป
น้ำหนักเรืออะไรก็พอๆกัน
น้ำหนักเรือเนี่ยจะมากกว่าเรือปกติ
อ่า
เพราะว่าเรือเซิร์ฟเรือยิ่งหนักยิ่งดี โดยเรือลำเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่
อ่าฮะ
2.6 ตันนะครับ แต่สามารถใส่น้ำเข้าไปได้
เข้าไปได้อีก
อีก 1.6 ตัน
โว
ใช่ทำให้การกดของเรือเนี่ยใช่หนักแล้วก็สร้างคลื่นได้ดีจาก
ของท้ายเนี่ย
Surf Star System ตัวนี้ครับหนูดีลองอธิบายว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอีกครับด้านหลังที่เราเห็น
ตรงด้านหลังนี้นะคะ ถ้าลูกค้าได้สังเกตตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบไฟ
ใช่
ต่างๆนะคะ ซึ่งระบบไฟเนี่ย เราบอกเลยว่าจัดเต็มมาก ทั้งใต้น้ำท้ายเรือหน้าเรือแล้วก็บนเรือนะคะ
ว้าวมาก
เดี๋ยวยังไงเราจะพาขึ้นไปชมกันนะคะ ว่าข้างบนเนี่ยสวยงามขนาดไหนค่ะ พอขึ้นมาบนเรือแล้ว
โอ้โห
กว้างเลยคือเข้าใจคำว่า
โอโถงมาก
17 คนเนี่ยสามารถนั่งอยู่บนเรือลำนี้ได้
ทำให้ถึงได้ 17 คนใช่ไหมใหญ่จริงๆสีเบาะเป็นไงสีเบาะ
เนาะใช่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ สีเบาะคือเหนียวซับ
match กับเรือมากใช่ค่รับ
<laughs> ใช แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Mastercraft เขาก็เลือกใช้เบาะที่ไม่ร้อนใช่ไหม เวลาโดนแดดโดนอะไร
Cool Feel ใช่ใช่
cool feel เนาะ
Material มันเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวนะที่ใช้ Material Cool Feel
อือหือ
เพราะว่าอย่างยี่ห้ออื่นในตลาดเนี่ยเขาจะเป็น Spray Feel ก็คือว่าเขาจะเป็นผ้าเบาะธรรมดาแต่สเปรย์ตัวกันร้อนเข้าไป
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเวลาเราลงน้ำยาขัด
ใช้ไปนานๆอ๋อ
มันจะหลุดออกไป เบาะจะกลับมาร้อนเหมือนเดิมแต่นี่คือเป็นผ้า
อ่าฮะค่ะ
Cool Feel เลย
ค่ะ
ใช่ครับมันนี่คือรายละเอียดและความใส่ใจของ Mastercraft ที่ใส่มาทุกจุดอย่างเช่นแพลตฟอร์มที่เป็นไม้อย่างเช่นเบาะ Cool Feel
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่
ค่ะ
Mastercraft มีมาให้
อืมจริงค่ะแล้วก็เรื่องของเบาะนะคะอย่างที่บอกว่าด้วยการจัด
เรื่องเบาะนะครับ ครับ
พื้นที่เบาะต่างๆเนี่ยให้นั่งกันได้หลายคน
ใช่ ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ของที่นั่งขึ้นมาได้อีกนะพี่แซมเดี๋ยวพี่แซมลองสาธิตค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่า convertible seat นะครับคือคนเล่น
อือหือ
wake เนี่ยบางทีเราขับเรือแล้วก็ต้องการไปข้างหน้าบางทีเพื่อนเราเล่น wake surf แล้วก็ต้องการ
อยากดูข้างหลัง
ใช่เพิ่มพื้นที่ของการนั่งแล้วเอา face ไปด้านหลังนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้โดยการง่ายๆเลยครับยกขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บ
อ่า อ๋อเป็นพนักพิงแบบนี้แล้วก็มองข้างหลัง
ถูกต้องถูกต้องครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้น
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับสามารถทำอย่างนี้ได้อีก
อ่า โอ้ยเป็นเบาะปรับนอนได้เลยคราวนี้ก็เพิ่มพื้นที่นั่งเข้าไปอีกนะคะ
เป็นเหมือนเตียงเลย ถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็มีที่วางแก้วมีอะไรด้วย
ที่วางแก้วตัวเนี้ยสามารถเอาเท้ายันได้นั่งแล้วเอาเท้ายันสบายๆมีวางแก้วครบเลย
อืม ค่ะ และท้ายเรือนะคะเราก็ใส่ option ในส่วนของเบาะมาด้วยคือ Sun Pad ค่ะก็จะมีพนักพิงขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะตรงนี้ปรับมาได้ทำให้นั่งในลักษณะแบบของพี่แซมได้เลยนะคะก็นั่งดูคนเล่นเซิร์ฟอยู่ท้ายเรือได้
ใช่
ถือว่านี้ตอบโจทย์เลยนะพี่แซมเนาะ
นั่งชิลคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราขยับออกมานั่งแบบเนี้ยตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มเนาะแพลตฟอร์มไม้ที่อยู่ดีบอกไปนะครับเราก็จะวางเท้าตรงแพลตฟอร์มได้แบบสบายๆเลย
อ่า อืม ก็ถ้านั่งดูข้างหลังอย่างนี้เลยนะคะ
ถูกต้องใช่ครับชิลมากตัวเนี้ย
ค่ะ และตรงใต้เบาะทั้งสองฝั่งนี้นะพี่แซมก็จะมีที่เก็บ
ครับ
ชูชีพ
ชูชีพเชือก wakeboard นะครับอุปกรณ์เล็กๆที่เราอยากต้องการให้มันแห้ง
อืม ใช
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีความร้อนจากห้องเครื่องขึ้นมา
่ อ่า
ทำให้มันแห้งไว
ใช่เพราะมันมีรูระบายน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะใส่ชูชีพก็สบายใส่เชือกอะไรต่างๆได้พอดีแน่นอนนะคะ
ไม่ขึ้นรา ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ใช่แล้วจากอย่างเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นมาบนเรือเนี่ยนะครับ ตรงกลางเขาจะเป็นที่เอาไว้
อืม
สำหรับให้เราเดินขึ้นมาสบายๆใช่ครับ
ทางเดิน ไม่ต้องเหยียบเบาะเนาะอืม
ไม่ต้องเหยียบบอร์ดเป็น C deck แล้วก็เดินเข้ามาได้แบบสบาย จริงๆ แล้ว C deck เนี่ยมันมีตั้งแต่step หลังเดินตรงกลางขึ้นมา แล้วก็ที่เบาะนี่ก็มี C deck รองรับเท้าของ
อืม ค่ะ
ผู้โดยสารทั้งหมดเลย เพราะว่า
รอบหลังเนาะ
เรือ wake เนี่ยมันจะเดินตลอดเวลาเดินขึ้นเรือลงเรือไปข้างหลังมานอนด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่เราทำเป็นตัวอย่างเงี้ยไว้เป็นทางเดินต่างๆเพราะว่า
ใช่ ใช่ ทางเดินเลยถูกต้อง
บางทีจะได้หลีกเลี่ยงกับการเหยียบเบาะไปด้วย
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
แล้วตรงนี้อะไรอะคะพี่แซมอยู่ตรงกลางเรือเลย
ลองบิดดูครับตัวนี้ใช่
โอ้
อันนี้เป็นไฮดรอลิกเลยนะโช้คไฮดรอลิกขึ้นมา
อ่า
ตัวนี้คือตัว toe point นะครับ ก็คือว่า อย่างถ้าเป็น wake surf หรือ wakeboard เนี่ย เราจะใช้ตัวลากจาก tower ใช่ไหมครับแต่ถ้าอย่างเป็นเครื่องเล่น
อือหือ
หรืออย่างอะไรที่เราต้องการใช้ตำแหน่งองศาของเชือกเตี้ยๆเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง
อื
อย่างเช่นหนูดีขับขับไป
ม
หนูดีอยากเจ็ตสกีไปด้วย ตัวนี้เป็นตัวลากเจ็ตสกี
อ่าเออเออเออ
ถ้าอยากจะลากเครื่องเล่นที่มันเป็นตัว tube อะครับที่มันเป่าลมบนน้ำเนี่ยเครื่องเล่นต่างๆ
อ่าฮะ
ที่เอาไว้ลากเด็กลากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ตัวนี้ในการลากจะสะดวกกว่าใช้เชือกด้านบน
อืมใช่ อ่าพอระดับตำแหน่งได้
องศาจะดีกว่า ถูกต้องก็ขึ้นก็คือเก็บง่ายใช้ง่ายโดยวิธีการกดแล้วบิด
เออ
ใช่ครับ
ดีเลยอะแล้วพอเวลาเก็บลงไปแล้วแบบว่า
อืม แล้วบิดปุ๊บ
ดูแบบไม่รู้เลยไม่เกะกะเลยนะคะเออ
แค่นั้นเอง ง่ายๆเลยใช่ครับ
ค่ะมาในส่วนของคอนโซลคนขับบ้างบอกเลยว่ามีความสปอร์ตสูงมากพี่แซมมาจอแสดงผลถึง2จอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Dual Screen นะครับ มีทั้งสกรีนด้านขวาซึ่งเป็น Touch Screen สามารถปรับทุกอย่างได้ตรงนี้นะครับแต่บางทีเราขับเรือเนี่ย
อืม
บางทีการจิ้มหน้าจอมันอาจจะไม่แม่นมืออาจจะขยับไปขยับมา
อ่าฮะ
เราก็ใช้ปุ่มตรงนี้ได้
อ๋อแปลว่ามีปุ่มที่ control ต่างหากด้วย
ถูกต้อง ซึ่งเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ ในจอการแสดงผลหลักเนี่ย ตัวนี้ก็คือกล้อง
กล้องมองหลัง
กล้องมองหลังเวลาเรา มีคนเล่น wake surf อยู่ด้านหลังเนี่ย คนขับเนี่ย นอกจากจะมีกระจกบานหนึ่งที่เป็น option แล้ว ซึ่งมันมีมาสำหรับลำนี้นะครับ บางทีเราก็ไม่ถนัดเราก็ดูตรงนี้ก็ได้ ดูที่กระจกนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ดูกระจกเราก็สามารถดูกล้องได้นะครับ กล้องก็คือเห็นคนเล่นด้านหลังได้เลย
อื
ตกน้ำตกน้ำเราก็ต้องเบาคันเร่งวนกลับไปรับอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
ม อ่าค่ะ
ทุกๆอย่างก็ขึ้นที่หน้าจอหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ น้ำมันชั่วโมงที่เล่นไป อุณหภูมิ รอบความเร็วนะครับ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ และอย่างที่พี่เคยแจ้งที่ว่า Surf Star System ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mastercraft ในการเซตคลื่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าจอนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเราเล่นไปที่
อืม
surf ปุ๊บนะครับ ตัวเนี้เป็นการ set up คลื่น
อ๋อ เราเลือกระดับเลเวลขึ้นได้เลยเหรอคะ
เลือกระดับ ความสูงระดับ 1 ความสูงระดับ 7 คลื่นฝั่งซ้าย
อ่า โอ้
คลื่นฝั่งขวา ทุกอย่างแค่ปลายนิ้ว เพลง สามารถลิงก์บลูทูธได้เหมือนทั่วไปแต่ทุกอย่างควบคุมโดยจอนะครับ การปรับเสียงนะครับ เสียง tower เสียง cockpit ด้านใน helm ตรงนี้นะครับซับวูฟเฟอร์แรงขนาดไหน เสียงของ bow ก็คือด้านหน้านะครับ master ตัวควบคุมทั้งหมดก็ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ Equalizer ทุกอย่างมันปรับได้อย่างละเอียดมากครับ
คือแปลว่าเราสามารถที่จะปรับให้เสียงเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนของบนเรือก็ได้ใช่
แล้วแต่เราอย่างเช่นแบบว่าคุณแม่เรานั่งข้างหน้า เขาไม่ชอบเพลงดังแล้วก็เอาที่
อาจจะเสียง
bow เนี่ยให้มันลง เพื่อนเพื่อนเราอยู่ด้าน aft ด้านหลัง แล้วก็ให้ข้างหลังมันดัง
อืม
tower เปิดให้มันดัง เพราะ tower ส่วนมากคนที่ได้ยินเสียงเพลง tower เนี่ยคือคนเล่นใช่ต่อไปก็จะเป็นไฟแล้ว
คือคนเล่นแหละ <laughs>
ไฟทุกอย่างควบคุมตรงนี้หมด แล้วแสดงผลจริงนะครับ ถ้าตากล้องเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเราเปิดไฟท้ายมันก็จะขึ้นท้าย
อืม
ถ้าเราเปิดไฟ tower มันก็จะขึ้น tower ถ้าเราเปิดไฟ storage มันก็จะดูว่า storage แล้วเปลี่ยนสีได้
อ๋อ
ไฟ docking คือไฟหน้า พอเรากดปุ๊บ ไฟหน้าติด แสดงผลเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งานได้ง่าย นี่แหละคือ Mastercraft ทำไมเรือ wake ต้อง Mastercraft ใช่ครับ นี่คือรายละเอียด แต่ละอย่างที่ Mastercraft มีมาให้ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ย เขาก็ใส่เครื่องยนต์ยี่ห้อ Ilmor มาให้ ILMOR ซึ่งทางเราเนี่ย เป็นตัวแทนอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ในการ service ในการ warranty ในการดูแลหลังการขายนะครับ ซึ่งเรื่อง after sale เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าจาก Motor Field เราก็เป็นตัวแทน โดยตรงของเครื่องยนต์ Ilmor สำหรับ Mastercraft อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง Ilmor เนี่ยก็เป็นบริษัทชั้นนำที่ทำรถ performance นะครับ รถแข่งต่างๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวเนี้ยก็มาใส่อยู่ใน Mastercraft Exclusive เฉพาะแบรนด์เดียว
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่ง Only Mastercraft นะคะก็คือ Wakeboard Rack เป็นความพิเศษของที่ใส่บอร์ดของเขานะ คะ
Mastercraft Only นะครับ
ใช่เพราะว่ามันมีความสะดวกสบายมากอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะคือมันไม่ต้องมีสายยางรัดบอร์ดแล้ว
อื
นะคะก็คือมันสามารถที่จะล็อกได้เลยนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวอะไรของตัวที่เสียบบอร์ดเนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะ
ม อืม เบา
เบานะคะแล้วก็เปลี่ยนได้หลายตำแหน่งด้วยเนาะพี่แซม
นะครับอืม อืม อืม
แล้วก็พอเวลาจะล็อกนะคะ ตอนนี้ เราก็แค่ใช้ตัวตรงนี้กดนะคะ
อืม
ถึงเวลาจะล็อกก็แค่ดันเข้าไปเองค่ะ
อ่ามันก็เป็นตัวหนีบเลย
นี่อยู่แล้ว ใช่นี่ก็คือบอร์ดอยู่แล้วและก็ถ้าสมมุติว่าผู้โดยสารเยอะ
อ่า ไม่พอ
ไม่พอทำยังไงเนี่ยพี่แซม
บนหลังคานะครับใส่บอร์ดได้อีก4บอร์ด
4 บอร์ด
ใช่โดยหลังคาเนี่ยปกติเนี่ยมันจะกางเอาไว้ได้ถูกต้องไหมครับแล้วก็บอร์ดเนี่ยมันจะมีซองใส่ซึ่งเสียบเข้าไปแล้วก็รัดเสียบเข้าไปแล้วก็รัด
อ่าฮะ อ๋อได้อีก 4
ได้อีก 4ได้อีก4อัน
โอ้แล้วก็นอกจากหลังคาตรงนี้ที่กางม่านบังแดดแล้วนะคะ
ใช่ อืม
ก็ยังมีม่านที่เขามีตัวบังแดดเนี่ย
ด้านหลัง ถูกต้อง
ไปถึงตรงท้ายแพลตฟอร์มเลย
ถึงแพลตฟอร์มเลยจริงๆแล้วหลังคา extension ตัวเนี้ยสามารถใส่ไปแล้ววิ่งได้เลย
ไม่จำเป็นต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บ
โอ้เหรอคะแปลว่าเขาแข็งแรง
ไม่ต้องเก็บ ใช่ แข็งแรงคือเวลาเราเล่น wake เนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 10 กว่าไมล์10 ไมล์อย่างมากก็ถ้าเล่น wakeboard ก็ 10 กว่า 10 กลาง 10 ปลาย ใช้ความเร็วพวกนี้ หลังคาไม่ต้องเก็บเล่นได้เลย
อื ม
แล้วเสาเขาแข็งแรงมาก
ค่ะ
ผ้าเขาก็หลังแข็งแรงมาก มันเป็นผ้าที่โดนลมอยู่แล้ว
แปลว่า อ๋อแปลว่าคนที่เชียร์ไม่ต้องตากแดดแล้วนะคะเพราะว่ายาวไปถึงท้ายเรือเลย
ไม่ต้อง ใช่ใช่เหมาะสำคัญมากสำหรับเมืองไทยเรื่องหลังคากันแดดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
การเล่นเรือนะคะความ safety ก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะก็จะมีในส่วนของถังดับเพลิงด้วยนะคะเกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้ที่ห้องเครื่องนะคะดึงสลักออกนะคะ ตัวถังดับเพลิงนะคะก็จะทำงานทันทีค่ะ สำหรับท่านที่สนใจ Mastercraft ที่สุดของเรือสร้างคลื่น Motor Field เราเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ต้องการสอบถามสั่งซื้อหรือคำแนะนำทางเรายินดีค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรา www.motorfield.co.th หรือเบอร์ 034-423-317 ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม Motor Field มาตลอด สวัสดีค่ะ